แม่แดงกินเลยลูก ตัวน้อยกินเลยลูก กินข้าวลูก กินข้าว โถเดินตามแม่มา ดูซิแม่มาหาโจโจ้หาไม่เจอลูก กินไปลูกกินไป หิวก็กินลูกตัวน้อย เอามาม่าเอาขนมให้ นี่ให้แม่แดง นี่ให้ตัวน้อยค่ะ ข้าวลูกกินข้าว กินน้ำ กินข้าว กินข้าว น้ำตาลลูก เดี๋ยวสักพักแม่จะไปแล้วนะ หิวก็กินอาหารเม็ดนะลูก แม่เทไว้ให้เต็มๆเลย เอาไหนลูกอ่ะ เอามีสองเอามาม่าให้ลูกอ่ะ นอนซะลูก แม่ปูที่นอนนั่นแหละ นอนซะ หิวก็กินอาหารเม็ดนะเนี่ย น้ำเต็มๆแล้วเนี่ย ห้องสะอาดหมดแล้วนะ ห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ หิวก็ไปกินน้ำลูก อากาศร้อนลูก มากินข้าว กินข้าวลูก น้ำตาล น้ำตาลครับ มากินข้าวเร็ว น้ำตาลครับ น้ำตาลดาวมากินข้าวลูก กินข้าว แม่มีลูกชิ้นใส่ยานี่ ยาเขียวตาใบโพธิ์ให้ด้วย กินลูก กิน กิน ดาวไม่แย่งน้องลูก ดาวไม่แย่งน้อง ดาวมานี่ ดาวมานี่ ดาวมานี่ลูก กินเลยลูก กินเลย มีอันนี้ลูกชิ้นให้นะ เดี๋ยวแม่เอาให้กินนะ ดาวยังไม่ได้กิน อ่ะ นี่ของดาวลูก อันนี้ของตัวเล็กลูก อ่ะ กินลูก อันนี้ของดาวลูก อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ พี่วัวลูก ตัวเล็กอ่ะ อ่ะ เร็วๆ เร็วๆ รีบๆ กินเร็วๆ อ่ะ พี่วัวลูก อ่ะ อ่ะ แจกขนม อ่ะ โอ้ย กินช้าๆ สิลูก แบ่งให้คนอื่นเขามาก ตัวเล็กแม่ให้ลูก ลูกรักของแม่มาประเคนให้ถึงที่เลย อ่ะ ขนมด้วย กินไป เดี๋ยวแม่มาเก็บ กินไปนะลูก ดาว สีกินข้าว เนี่ย มีขนมด้วยเนี่ย มีขนมด้วย กินเลยลูก กินเถอะลูก ใครเอาขนมกับแม่คะ เออ ลูกหมา อ่ะ แม่ให้ขนมค่ะ ไป นอนฝันดีค่ะ